ครับ เช้านี้ อากาศดีนะครับ เย็นเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก ขอมาแบ่งปันตั้งชื่อเรื่อง ซีเรียสซีเรียสนิดนึง ชื่อเรื่องว่า ความเปลี่ยนแปลงคือแรงปรับเปลี่ยน นะครับ ประมาณนี้ที่บอกว่าซีเรียสก็อาจจะอ้างอิงถึงข่าวสารในสังคมที่ คนเดือดร้อนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะฮะ ไม่ขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ จะเป็น เขาเรียกว่าคุณแม่กับ เสี่ยหรืออะไรสักอย่างที่ขายทองนะครับ แล้วเมื่อคืนนี้เราติดตามข่าวก็มาถึง สอบปากคำอยู่ที่กองปราบเข้าใจอย่างนั้นนะฮะเช้านี้หรือยังไงก็ไม่แน่ใจประมวลว่าน่าจะส่งศาล ว่า เขาจะได้ประกันตัวหรือเปล่านะฮะแต่ตรงนั้นก็คือสิ่งที่เขาจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันต่อไป แต่เรื่องที่อาจจะมาแตะๆเขา นิดนึง มาผูกโยงใยยึดโยงกับเรื่องที่พูดวันนี้ในเรื่องความเปลี่ยนแปลง คือแรงปรับเปลี่ยนเนี่ยเพราะว่าได้ รู้ข่าว รู้ข่าวสารรู้ความเป็นมาของเขาบ้างเล็กๆตามคลิปตามอะไรเข้าใจว่าเขาเนี่ยเดินทางมาวันนี้น่าจะอายุสามสิบเก้าหรือสี่สิบผมไม่แน่ใจนะก็เอาเป็นว่าสิบกว่าปีเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ย สู้เขาทำออนไลน์หรือเขาทำอะไรมาสิบสี่ปีเขาพูดอย่างนั้นเต็มปาก คือการที่คนเราจะพูดว่ากี่ปีได้ชัดเจนขนาดนั้นมันเหมือนกับ การเดินทางที่นับวันนับเวลานะครับนั่นคือการปรับเปลี่ยนตัวเองของเขาที่เขาจาก มีรูปมาโชว์ด้วยนะ ว่าเขาเคยเป็นพ่อค้าแม่ค้าตลาดนัด ซึ่งก็เป็นคนชั้นรากหญ้า การเดินทางของเขาสิบกว่าปีเนี่ยในการปรับเปลี่ยนของเขามาถึงทุกวันนี้ มันก็มาไกลมากมาไกลมากจริงๆถามว่าเป็นตัวอย่างที่ดีในส่วนที่ดีก็ได้อย่างหนึ่งเลยเป็นตัวอย่างของความอดทนเป็นตัวอย่างของการปรับเปลี่ยนตัวเอง ที่มันคงจะมหาศาลพอสมควรแต่คราวนี้มันมีการเปลี่ยนแปลง นะฮะ ที่บอกว่าความเปลี่ยนแปลงคือแรงปรับเปลี่ยนเอาเรื่องความเปลี่ยนแปลงเมื่อกี้การปรับเปลี่ยนของเขามาแล้วความเปลี่ยนแปลงก็คือวันนี้เขาเดินทางมาไกล นะครับแล้วก็จะเกิดความเปลี่ยนแปลงอีกครั้งหนึ่งในชีวิตเขาก็คือเรื่องผิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรไม่มีการตัดสินนะครับก็ให้ศาลตัดสิน ตรงนี้แหละซึ่งเขาจะต้องเดินทางต่อไปอีก กับการปรับเปลี่ยนตัวเองของเขาให้เข้ากับสิ่งที่เขาจะต้องเผชิญไม่ว่าจะยังไงไม่ว่าจะต้องเข้าไปจำคุกไม่ว่าจะต้องจนลง อะไรก็แล้วแต่ ไอสิ่งประมวลภาพตรงนี้คือสิ่งที่อยากจะมาแชร์แบ่งปัน เพราะว่าชีวิตคนเราอย่างเขา ก็เริ่มจากศูนย์ เริ่มจากความลำบาก ค่อยๆขยับขึ้นมาใช้เวลาระยะเวลานานจนมามีความร่ำรวย แต่อาจจะเป็นวิธีที่ถูกผิดอีกเรื่องหนึ่ง แต่ผมก็เชื่อว่ามันไม่มีใครที่มันจะผิดได้ตลอดเวลา หรือไม่มีใครที่จะถูกได้ตลอดเวลา แค่ไอ้ความถูกผิดของเขาเนี่ยเอามาใส่ตะกร้าชั่งแล้วเนี่ยอันไหนมันมากน้อยกว่ากัน และไอ้การถูกผิดของแต่ละคนนั้นนะอะไรที่มันรุนแรง บางคนทำถูก ถูกแบบถูกมากๆ ถูกต้องที่สุด คือถูกแล้วดีมากๆก็เยอะ หรือถูกธรรมดาเป็นเพลง หรือผิดก็เช่นกัน ผิดข้อหานิดเดียวกับผิดข้อหาร้ายแรง นี่แหละคือความถูกผิดที่มันแตกต่างกัน แต่ทุกคนจะต้องมีผสมผสาน ผมก็เช่นเดียวกัน นับย้อนกลับไปหลายสิบปี ตั้งแต่เริ่มทำงานมา หรือตั้งแต่เริ่มเรียน เริ่มมีชีวิตขึ้นมา มันมีความผิดความถูกปะปนกันมาตลอด ถ้านึกย้อนไปเลย ไอ้ผิดน้อยๆเล็กๆน้อยๆเนี่ยแทบยุบยิบไปหมด หรือไอ้ความผิดรุนแรงมากๆมันก็มี นะครับ ซึ่งเราก็พยายามจะแก้ไข และเราก็คิดว่าเราจะไม่ทำอีก แล้วเราก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ ใช่มันอาจจะชดเชยไม่ได้ แต่มันเป็นการที่ปรับเปลี่ยนตัวเองให้มันดีขึ้นได้ นั่นแหละ สำคัญ คราวนี้วันนี้ มันมีทางเลือกว่าเราจะปรับเปลี่ยน สภาพแวดล้อมปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น หรือจะให้ความเปลี่ยนแปลงมาบังคับเราให้เราเปลี่ยน บางทีมันมีทางเลือกเล็กๆแค่นี้ ฉะนั้นและแนะนำผมก็บอกตัวเองทุกวันว่าอย่าให้ความเปลี่ยนแปลงเนี่ย มาปรับเปลี่ยนเราให้เราปรับเปลี่ยนเอง ยกตัวอย่างเล็กๆ อย่างเช่น สุขภาพเรารักษาสุขภาพ ไม่ใช่ว่าให้โรคภัยไข้เจ็บ มาก่อนเราถึงออกกำลังกาย การกินไม่ใช่ว่าเรากินสบาย แบบเยอะเกินไปกินแต่ของอร่อยจนเราอ้วนจนลืมการ เปลี่ยนแปลงตัวเองคือการกินให้พอเหมาะนะ เน้นย้ำสุดท้ายท้ายสุด ช่วยกัน อย่าบอกว่าช่วยกันเลย คือ คิดให้ดีทบทวน แล้วก็มาเป็นเพื่อนกันในการว่าปรับเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้น อย่ารอสภาพแวดล้อมหรือรออะไรที่จะมา กดดันหรือปรับเปลี่ยนเรา หรือมาเปลี่ยนแปลงเรานะครับ สู้ไปด้วยกันทำไปด้วยกัน ให้มันเช่นเคยนะครับ